เฮ้ยทำไมพี่แป้งสอนแล้วมันไม่ได้อะวันนี้นะคะจะมาพาแก้บั๊กกันนะคะว่าทำยังไงถึงจะได้กระเป๋านะ เราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะไปรับกระเป๋าปีกผีเสื้อซึ่งจริงๆสอนไปแล้วนะคะเมื่อวาน ซึ่งจริงๆแล้วนะคะมันทำได้นะคะวิธีนั้น แต่เขาไปแก้บั๊กนะคะน้องๆให้น้องๆนะคะทำตามพี่แป้งได้เลย ก่อนที่จะไปดูกันฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แป้งด้วยนะ เราไปดูวิธีแก้บั๊กกันเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลย เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูวิธีการแก้บั๊กกันเลยค่ะ เมื่อน้องๆนะคะเข้ามาแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้าต่าง login ประจำวันนะคะน้องๆซึ่งเมื่อวานนะคะพี่แป้งก็ได้ทำการ login ไปแล้วเพราะว่าสอนน้องๆไปเนาะไม่ว่าจะเป็นออร่าดวงดาวนะคะหรือจะเป็นกระเป๋านั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ที่พี่แป้งทำคลิปนะคะน้องๆ ซึ่งหลายๆ คนเขาก็ทำได้อย่างพี่แป้งนะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะมาแก้บั๊กทีหลังเพราะว่ามันมีคนที่ทำแล้วมันทำไม่ได้ เพราะว่าสมมุติเขาเล่นไปห้ามินิเกมแล้วมันไม่ได้เขาก็เลยแก้บั๊กนะคะน้องๆโดยการที่ให้น้องๆนะคะ login ทั้งหมด ห้า วันนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องๆน่าจะ login เป็นวันที่ สอง แล้ว ก็ login ติดต่อกันไปเลยค่ะน้องๆก็จะได้กระเป๋าผีเสื้อนั่นเองพอน้องๆเข้ามาตรงนี้นะคะ ให้กดเรียกร้องตรงนี้นะคะเพื่อทำการ login นะคะ ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็กดออกไปเด้อจากนั้นก็ให้กดปิดได้เลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วพี่แป้งจะบอกนะคะว่า ยังมีอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่พี่แป้งจะมาสอนน้องๆก็รอได้เลยนะ
Okay.
บอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ ให้น้องๆนะคะไปทำ quest นะคะออร่าดวงดาวกับอันนี้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะเดี๋ยวพี่แป้งจะมาสอน เดี๋ยวจะรีบมาเลยนะคะ ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยพรุ่งนี้พี่แป้งจะมาลงคลิปสอนรับของฟรีตอน สิบโมงนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Okay.
บ๊ายบาย